สวัสดีครับ วิดีโอนี้ก็จะมาสอนการเพิ่ม Account อ่า Line โอ เอ นะครับ เพื่อใช้ในการบรอดแคสต์แบบหลายแอดมินนะครับ ปกตินะครับ เวลาที่จะบรอดแคสต์ Line โอ เอ นะครับ มันก็จะมีช่องให้เลือกแบบนี้นะครับ เดี๋ยวในรายละเอียดการบรอดแคสต์นะครับ ก็จะมีอีกวิดีโอหนึ่งสอนนะครับ แต่นี้อ่าวิดีโอนี้แอดมินจะมาสอนการเพิ่ม Account แบบหลายแอดมินนะครับปกติแล้วนะครับ เวลาเราจะบรอดแคสต์นะครับ เราก็จะเลือกเพจนะครับ เราก็จะเลือกตรงนี้นะครับ ว่าผู้ส่งสมมุติเราเลือกใช้หลายแอดมินในการส่งนะครับ ก็จะมีให้เพิ่มบัญชีก่อนนะครับ ตรงนี้นะครับแอดมินจะมาสอนตรงนี้นะครับถ้าคลิกตรงนี้นะครับ เพิ่มแอดมินก่อนอ่าหรือเราไปที่ Line Tool แล้วก็กดตรงนี้นะครับ อันเดียวกันนะครับ ก็จะมาหน้านี้ ทีนี้ถ้าใครยังไม่ได้ล็อกอิน Line นะครับอ่ามันจะขึ้นแบบนี้นะครับอ่าก็คือ Line ยังไม่เข้าสู่ระบบนะครับ กดโอเคไปนะครับ เราก็ไปที่ Line นะครับ จากนั้นเราก็ล็อกอิน Account Line หลักให้เรียบร้อยนะครับ เพื่อที่จะสามารถดึงช่องออกมาได้นะครับ จากนั้นนะครับให้เรากลับไปที่เดิมนะครับ แล้วเรา refresh นะครับ ถ้าไม่ได้เนี่ยเราก็แค่ปิดเปิดใหม่แล้วก็ไปเข้าไอคอนเหมือนเดิมนะครับ แล้วก็มาที่ Line Tool แล้วก็มาตรงนี้นะครับอ่ามันก็จะแสดงนะครับ ตรงนี้นะครับจะเขียนว่าก่อนเพิ่มแอดมินเข้าสู่ระบบนี้ คุณต้องไป add สิทธิ์แอดมินให้ Account นั้นก่อนนะครับ นั่นหมายความว่าอ่า Account ที่เราจะเพิ่มในระบบ Adverra นี้นะครับ เราก็ต้องไปที่ตัวอ่า Line โอ เอ ก่อนนะครับ Account หลักที่เราเป็นแอดมินนะครับ เราก็ไปดูที่ช่องนะครับ ไปที่การตั้งค่านะครับ การจัดการสิทธิ์ อันนี้เราจะเห็นนะครับว่าเราเป็นแอดมินไหมนะครับ ถ้าเมลไหนเนี่ยเราเป็นแอดมินนั้นนะครับ เราก็ใช้เมลเนี้ยในการ add แอดมินนะครับ แต่ถ้าเราไปใช้เมลอื่น add เข้าไปอย่างเงี้ยมันก็จะไม่สามารถใช้งานได้นะครับ เพราะไม่มีสิทธิ์ในการบรอดแคสต์นะครับ ซึ่งวิดีโอสอนการเพิ่มสิทธิ์อันนี้นะครับแอดมินได้มีอีกวิดีโอนึงนะครับ สามารถดูลิงก์ใต้ลิงก์ของวิดีโอสอนอันนี้อีกทีนึงครับ จะมีวิดีโอสอนเพิ่มสิทธิ์อันนี้ก่อนนะครับทีนี้เมื่อมาถึงตรงนี้แล้วนะครับ ให้เราเลือกช่องนะครับที่เราจะ add สิทธิ์นะครับถ้าเราเคยเพิ่มตรงนี้แล้วนะครับ มันจะมีรายการอยู่ข้างล่างนี้นะครับ แต่นี้เรายังไม่เคยเพิ่มนะครับ มันก็ยังไม่มีนะครับ ให้เรากดเพิ่ม Account Line นะครับครั้งแรกมันจะขึ้นตรงนี้นะครับ เพราะเราอ่ะยังไม่ได้เปิดใช้ในโหมดไม่ระบุตัวตนนะครับ ให้เราคลิกตรงนี้นะครับอ่าแล้วก็เลื่อนลงไปข้างล่างนะครับ สังเกตจะมีตรงนี้นะครับ เปิดสวิตช์นะครับ ทำครั้งเดียวนะครับ ส่วนขยายนะครับ อันนี้ก็จะสามารถของเราเนี่ย Adverra ก็จะสามารถใช้งานได้โหมดไม่ระบุตัวตนได้นะครับ เพราะเราต้องใช้ในการเพิ่ม Account นะครับ จากนั้นเรากลับไปเปิดโปรแกรมใหม่นะครับ Line Tool แล้วก็เพิ่ม Account นะครับ เลือกนะครับ แล้วก็กดเพิ่ม Account Line นะครับ มันจะขึ้นมาหน้านี้นะครับ ให้เราล็อกอินนะครับ ซึ่งมันจะอยู่ในโหมดไม่ระบุตัวตนนะครับ เราก็กดล็อกอินนะครับ แล้วก็ ใส่อีเมลนะครับ ที่เราจะ add เป็นแอดมินได้เลย ลูกค้าจะล็อกอินด้วย Line Account หรือว่า Line Business ก็ได้นะครับ แล้วแต่เลย ทำเหมือนเราเข้า Line ปกติเลยนะครับ จากนั้นตรงนี้ค่าถ้าดีก็กด Remember เลยนะครับ แล้วก็กด Login นะครับ แล้วก็รอแป๊บนึงนะครับ ก็กดเข้าสู่ระบบนะครับจนขึ้นหน้าตรงนี้ครับ ถ้าขึ้นสำเร็จเนี่ย แสดงว่า ใช้งานได้แล้วนะครับ ก็ให้กดโอเคนะครับ แล้วก็กดปิดหน้าต่างไปเลยนะครับ อันนี้สำคัญมาก อย่าไป logout ออกเด็ดขาดนะครับ ให้เราปิดหน้าต่างไปเลย ไม่ใช่ logout ออกแล้วก็ไป add account ใหม่เงี้ยไม่ได้นะครับ ให้ปิดหน้าต่างไปเลย อ่ามาดูตรงนี้มันก็จะเพิ่มขึ้นมานะครับ แต่ถ้าตรงนี้ไม่เพิ่มเนี่ย ลอง refresh ก็ได้นะครับ ก็จะเพิ่ม บางทีมันอาจจะไม่ขึ้นนะครับ แต่ถ้าขึ้นแบบนี้ก็แสดงว่าโอเค เราเพิ่ม ไลน์มาอันนึงแล้ว ทีนี้เราจะเพิ่มแอดมินคนอื่นอีกนะครับ เรากดนะครับ add account line นะครับ อ่า ถ้าขึ้นแบบนี้ให้เราให้เรามาดูตรง ถ้าเรากดแล้วนะครับ แล้วขึ้นแบบนี้นะครับ แสดงว่ามันอันเดิมนะครับ ให้เรา มาดูตรงข้างล่างนะครับว่า อ่า เรา เข้าโหมดไม่ระบุตัวตนไว้ อันอื่นด้วยหรือเปล่านะครับ ให้เราปิดหน้าต่างให้หมดนะครับ ที่เป็นไม่ระบุตัวตนนะครับ แล้วเรากด Account นะครับ ถ้าถูกเนี่ย มันต้องมาขึ้นแบบนี้นะครับ ให้ล็อกอินแบบนี้นะครับ ให้เรากดล็อกอินนะครับ แล้วก็ใส่เมลอื่นๆของเรานะครับ ที่เราเป็น แอดมินนะครับ กดล็อกอินนะครับ กด Remember นะครับ แล้วก็กดล็อกอินนะครับ อ่า เรียบร้อยนะครับ แล้วก็กดปิดไปนะครับ อ่า ถ้ามันไม่ขึ้นแบบนี้นะครับ ให้เรามาเลือกอันอื่นแล้วก็กด ใหม่ก็ได้นะครับ อ่า มันก็จะขึ้น อย่างนี้คือเราเป็นสองแอดมินแล้วนะครับ ส่วนจะเอาอันอื่นอีกเรากด add ใหม่นะครับ อ่า ถ้าขึ้นแบบนี้แสดงว่าถูกต้องนะครับ อ่า เราก็เลือกไปนะครับ ถ้าใส่เราซ้ำมาเดิมนะครับ มันก็จะเป็นการอัปเดตนะครับ ไม่ได้เพิ่มนะครับ อ่าก็ใส่ไปนะครับ แล้วก็ปิดนะครับ แบบนี้ อ่าทีนี้ลอง refresh ก็ได้นะครับ อ่าช่องที่เราเลือกแล้วเวลาเลือกมันก็จะขึ้นแบบนี้นะครับ ช่องไหนที่เราไม่ได้เพิ่มแอดมินมันก็จะเป็นแบบนี้นะครับ มันก็จะไม่มีแสดง อ่าตรงนี้นะครับ จากนั้นเราก็ไปใช้งานได้ครับ ทีนี้จะเช็คนะครับว่า อ่ามันสามารถเข้าได้หรือไม่ได้นะครับ ก็เรากดเข้าสู่ระบบด้วย Account นี้นะครับ อ่าถ้าขึ้นแบบนี้นะครับ ก็แสดงว่าใช้งานได้นะครับ แล้วเราห้ามออกจากระบบนะครับ ถ้าเรากดออกจากระบบเนี่ย เราต้องไปทำโทเค็นใหม่นะครับ แต่ถ้าเราไม่ออกจากระบบเนี่ย เราก็สามารถใช้ คุกกี้เนี่ย ส่งได้นานเลยนะครับ แต่ถ้าเรากดออกจากระบบนะครับ แบบนี้ อ่าแล้วทีนี้เราไปกดลองเข้าระบบนะครับ เราก็จะเข้าไม่ได้แล้วเพราะเราถูกปลดแล้วนะครับ วิธีการก็แค่เรามากด เพิ่มตรงนี้นะครับ แล้วก็ อ่าทีนี้ดูนะครับว่ามันเป็นเมลอะไรนะครับ อ่านักจังนะครับ เราก็ เพิ่มไปนะครับ อ่าถ้ามันขึ้น captcha แบบนี้นะครับ ก็ไม่ต้องตกใจนะครับ ก็ก็กดไปตามมันนะครับ อ่าแล้วก็บันทึกสำเร็จอย่างนี้นะครับ ก็โอเค แล้วก็ปิดลงเลยนะครับ อ่าทีนี้เราลองเข้าดูใหม่ครับ อ่าอันนี้ไม่ได้อัปเดตนะครับ เดี๋ยวถ้ามันอัปเดตมันก็จะกดเข้าได้ครับ ถ้ามันเป็นแบบนี้ก็คือลบแล้วก็ไปเพิ่มใหม่ครับ ก็จะใช้งานได้นะครับ อ่านี่มีสองอันนะครับ ก็ อ่าถ้าเข้าอย่างนี้ก็แสดงว่าใช้ได้นะครับ แต่ถ้าเข้าแบบเนี้ย อ่าอย่างเงี้ยใช้ได้นะครับ แต่ถ้าเข้ามาแล้วให้ล็อกอินอย่างเงี้ยแสดงว่า Account นั้นใช้ไม่ได้นะครับ แล้วก็อย่าล็อกเอาท์นะครับ ถ้าล็อกเอาท์เนี่ยต้องมาทำใหม่นะครับ ดังนั้นเนี่ยเวลาโคมเนี่ยแนะนำแอดมินแนะนำให้ไปใช้อีกโคมนึงนะครับ ที่ไม่ใช่ Account หลักนะครับ แล้วก็แอดมินที่เอามาเพิ่มในนี้นะครับ ไม่ควรเป็น แอดมินหลักนะครับ แอดมินที่เราไว้ตอบลูกค้าเนี่ยควรจะเป็นอีก อ่าแอดมินนะครับ แต่ที่มาเพิ่มในนี้ควรจะเป็นแอดมินนั่นอื่นที่เอาไว้ส่งบรอดแคสต์อย่างเดียวนะครับ อ่าจากนั้นพอเราได้แบบนี้นะครับ เราก็ ไปใช้บรอดแคสต์แบบหลายแอดมินได้เลยนะครับ